สวัสดีค่ะเซลนิ่ม วันนี้จะพามาดูรถรุ่นไหนคะ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าสอบถามนิ่มเข้ามานะคะว่าอยากได้ สี่สิบ แรงเป็นมือสองหาสภาพดีๆให้หน่อย คันนี้นะคะนิ่มดูแบบ อือหือแจ่มมากเลยค่ะ ลูกค้าเป็นรถ สี่สิบ แรงมือสองนะคะล้อก็แบบว่า ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนใหม่นะคันนี้ล้ออ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันเลยนะคะคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถปี หกสาม ชั่วโมง เข็มไมล์ตัวนี้ชำรุดนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ดาวถูกสุดๆเลยนะคะ ช่วงนี้ใครกำลังมองหารถแทรกเตอร์รุ่น สี่สิบ แรงนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาหาเซลนิ่มนะคะ เดี๋ยวเซลนิ่มจะ ดูรถให้นะคะ ว่าคันไหนสวยไม่สวยนะคะ จะได้จองให้นะคะ
แล้วถ้าอยากจองมือสองนี่ต้องทำยังไงบ้างอะคะเซลนิ่ม
ถ้าอยากจองมือสองก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ เดินทางเข้ามาดูนะคะ นิ่มอยากให้มานะคะ ร้านเราจะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ จะได้มาชมรถ แล้วก็มาดูหลายๆคันนะคะ เลือกให้จุใจไปเลยนะคะ อยากลองขับก็ลองขับได้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมนะคะ ก็สามารถจองทางไลน์ได้นะคะ นิ่มก็จะเลือกคันที่แบบดีที่สุดให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็จะส่งรูปแบบเยอะๆให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ว่าลูกค้าชอบคันไหนคันไหนนิ่มก็จะทำเรื่องจองให้เลยค่ะ
แล้วใช้เอกสารอะไรบ้างอะคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เอกสารก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำคนค้ำหนึ่งคนเป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากัน อายุไม่เกิน หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็เงินจองนะคะ ถ้าเป็นมือสองก็จองเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ถึง ห้าพัน นะคะ เงินจองก็รวมกับเงินดาวด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จ่ายวันรับรถเลยนะคะ รถถึงบ้านลูกค้าก็ จ่ายตังค์กับขนส่งได้เลยนะคะ
แล้วถ้าจองรถมือสองนี่ทางร้านจะให้รถไปเลยไหมคะ
ใช่
หรือว่าต้องทำยังไงให้รถก่อนคะ
อ๋อ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูสภาพนะคะ ดูสภาพตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่แบบว่า อ่า มีแค่ล้างอัดฉีดเฉยๆนะคะ รถที่ลูกค้าได้ไปจะไม่จะไม่ใช่สภาพนี้นะคะ สภาพที่ลูกค้าได้ไปก็คือจะเป็นแบบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรามีรับประกันด้วยนะคะ ลูกค้าส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ ตอน ตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบว่าส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูได้ เลยค่ะ ใช่ มีหลายคันค่ะ ดูเลยดูเลย สี่สิบ แรงจะมีเป็น สี่สิบ แรงธรรมดานะคะ แล้วก็ สี่สิบ แรง เอส พี เอส พี ก็จะเป็นตัวปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นตัวใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหา แอล สี่สิบ เอส พี มือสอง ตอนนี้ก็มีให้ให้จองกันนะคะ เริ่มต้นดาวตอนนี้ดาวถูกสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน ก็จะได้ใบมีดแล้วก็ผานหลังตัวหนึ่งนะคะ ผานหลังลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาเป็นผานบุกหรือว่าผานพวน หรือว่าลูกค้าคนไหนอยากได้โรตารี่เพิ่มเราก็เพิ่มเงินดาวที่ สามหมื่น แค่นั้นเองนะคะ เราก็ตรวจเช็คสภาพพร้อมใช้งานให้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นอุปกรณ์ครบชุดไปเลย ผ่อนนานสุด หก ปีนะคะ ลูกค้าในกรณีผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ใช้ค่างวดเป็นแบบรายปี รายเดือน แล้วก็ราย หก เดือนลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ
โอเคค่ะ โปรโมชั่นถูกใจแบบนี้ รอเจอเซลนิ่มที่คูโบต้าบ้านดุงนะคะ
ได้เลยค่ะ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด ค่ะ บ๊ายบาย